กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เรามาอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ผมทางด้านเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็มีการอัปเดตปล่อยข้อมูลบางส่วนของ patch ในเวอร์ชันหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แน่นอนว่าในส่วนของภาพหลุดพวกนี้เนี่ยก็มีบางภาพที่น่าสนใจมากที่จะเกี่ยวข้องกับ patch ในซีซั่นเดือนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์ภาพหลุดพวกนี้กันดีกว่ากับการอัปเดตในเวอร์ชันต่อไป มาเริ่มกันกับรูปแรกเลยผมกับตัว Battle Pass ที่จะแจกปืนฟรีใหม่ อันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง อย่างแล้วผมก็เป็นอย่างที่พี่ลิงเนี่ยเคยคาดการณ์ไว้แล้วผมในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ sniper ตัวใหม่ Outlaw และ Operator Skill Annihilator ผม อันนี้ก็เป็นอย่างที่คาดการณ์ไว้เป๊ะๆเลย ก็คือผู้เล่นสายฟรีเนี่ย confirm ว่าได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนผม ภาพต่อมาผมกับโหมดใหม่เวอร์ชั่นชิงทองคำอันนี้ก็คือโหมดใหม่ที่จะมาตอนอัปเดต patch ในเดือนหน้า และภาพต่อมาผมกับการปรับสมดุลอาวุธครั้งใหม่ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะรู้ว่าใน patch หน้าเนี่ยอาวุธไหนจะโดนปรับบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูคลิปเก่าที่พี่ลิงเนี่ยทำไว้ได้นะเพราะพี่ลิงก็ทำไว้แบบละเอียดในการแปลภาษาเรียบร้อยเลยนะก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ หรือถ้าเกิดว่าจะให้สรุปสั้นๆได้ใจความง่ายผมก็คือปืนที่โดน nerf หนักมากใน patch หน้าก็คือตัว เอช บี อาร์ เอ สาม และปืนที่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น New Meta ใน patch หน้าผมก็คือปืน จี เค เอส เพราะเขาบอกว่าปืน จี เค เอส ใน patch หน้าเนี่ยจะได้ buff เพิ่ม damage เพิ่มแอนิเมชัน ทำให้ปืนนี้เนี่ยดูน่าใช้งานขึ้นมาทันทีนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรออีกทีนึงตอนที่เซิร์ฟเวอร์อัปเดตเข้ามาจริงเราก็จะทำการทดสอบเพิ่มเติมให้ในภายหลังเนาะ และภาพต่อมาผมกับด่านใหม่ทั้งสองด่าน โดยในตอนนี้เนี่ยพี่ลิงคาดการณ์ว่าด่าน Rush ผมน่าจะอัปเดตมาก่อนวันที่หนึ่งให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถเล่นได้นะ เพราะตอนนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นกันได้แล้วเพื่อเอาไอเทมพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมทำกิจกรรมในโซนด่าน Rush กันด้วยนะ ภาพต่อมาผมกับโหมด Battle Royale กับคลาสใหม่ที่เป็นคลาสล่องหน ก็ให้เกิดให้เดาเนี่ยก็น่าจะเป็น quest เสริมมาให้ทุกคนเนี่ยได้ทำกันเพื่อรับคลาสใหม่เหมือนเดิม และในที่สุดผมก็มาถึงภาพปริศนาที่ทุกคนเนี่ยรอคอยผมก็คือในเวอร์ชันหน้าจะมีการล็อกอินสะสมตลอดทั้งเดือนเพื่อรับ character ตัวละครในระดับ epic ฟรี เพราะฉะนั้นผมผู้เล่นที่เป็นสายฟรีสายขยันล็อกอินต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยจะ confirm เลยว่าได้ตัวละครระดับ epic เนี่ยแบบแน่นอน แต่หลายคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวละครตัวนี้คือตัวไหน ซึ่งแน่นอนว่าพี่ลิงเนี่ยก็หาข้อมูลมาให้บางส่วนแล้วนะ โดยสำหรับวิธีการหาผมพี่ลิงเนี่ยก็จะทำการปรับเพิ่มแสงและเงาในภาพนี้ผมก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นรายละเอียดต่างๆของตัวละครมากขึ้นจากตอนแรกเนี่ยที่มันเป็นฉากสีดำๆมองไม่เห็นอะไรเลยนะ และแน่นอนเมื่อเรารู้รายละเอียดแล้วเนี่ยพี่ลิงก็สามารถเอามาเปรียบเทียบกับภาพหลุดของตัวละครที่เคยปรากฏมาในก่อนหน้านี้ได้ผมนั่นก็คือตัวละครตัวนี้เลย ก็จะเป็นตัวละคร Nomad ใน skin ของ Druid ครับผม เอาง่ายๆผมก็คือเป็นทหารแต่ว่าใส่เสื้อลายพรางเฮ้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น skin ที่เท่อยู่ครับผม กลมกลืนไปกับฉากที่เป็น Battle Royale มากเลยนะ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นสีเขียวก็ถือว่าเป็น skin ที่ดีมากเลย เอาล่ะครับผมก็มาดูความเปรียบเทียบของภาพเงากับตัวละครตัวนี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยผมก็ดูที่ลักษณะของหัวนะ ก็คือหัวเนี่ยก็จะเป็นผมทรงเดียวกันเลยนะ ก็คือแบบว่าโล้นๆเหมือนกับคนหัวล้านนิดหนึ่งครับผม ดูในเงาเนี่ยมันอาจจะดูไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆว่าตรงตาตัวละครผมมันจะเหมือนกับว่ามีอะไรที่ยื่นออกมานิดนึง เป็นเหมือนกับการใส่แว่นด้านขวาผม เพราะฉะนั้นตัวละครก็มีแว่นด้านขวาเหมือนกัน ก็มีความใกล้เคียงกันมาก ต่อมาผมกับบริเวณตรงไหล่ที่จะมีอะไรยื่นๆมาเหมือนกันที่เป็นติ่งๆนิดนึงก็เหมือนกันเลยผม แล้วก็ในส่วนของตัวกลางอก ที่จะมีเหมือนกับอุปกรณ์ลายพรางที่จะมีจุดๆๆๆเป็นทั้งหมด ห้า จุดวงกลม อันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะๆเลย บวกกับบริเวณของข้อมือของตัวละครผมที่จะมีสายรัดสีขาว ซึ่งแน่นอนว่าในตัวละคร Nomad ตัวนี้ก็มีสายรัดสีขาวเหมือนกัน ก็หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยเหมือนกันมาก เพราะฉะนั้นพี่ลิงก็เลยคาดการณ์ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่แจกฟรีใน Battle Pass ซีซั่นหน้าแบบแน่นอน อาจจะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนนั่นเองเนาะ ก็สามารถรอกันได้เลย และในส่วนของของฟรีเนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่ตัวละครเท่านั้นผมจะมีการแจกปืนที่เป็น skin ของ Cyber Space ให้กับผู้เล่นด้วยก็จะเป็นปืนอย่าง เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่พี่ลิงคาดการณ์ว่าปืนอื่นๆก็น่าจะเพิ่มทยอยเข้ามาในภายหลังแบบแน่นอนนะ ก็น่าจะแจกเกินหนึ่งกระบอกแบบชัวร์ๆนะ แต่ถ้าว่าสิ่งที่มันน่าสนใจผมก็คือ skin Cyber Space เนี่ยมันจะเป็น skin ในระดับ epic ครับผม เพราะฉะนั้นในเดือนหน้าใครที่อยากจะหาฟาร์ม skin ในระดับ epic ของผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็อย่าลืมทำภารกิจรับปืนกันด้วยนะ และสำหรับอย่างอื่นนะผมก็มีการเปลี่ยนในส่วนตัวระบบกิจกรรม และก็การแจกของไอเทมอื่นๆรวมถึง quest รายวัน ปรับในส่วนตัวระบบตัวเกม เพิ่มตัวเลือกให้คุยกันได้ด้วยเสียง ในเฉพาะกรณีที่คุยกับเพื่อนได้ในห้องรอก่อนเริ่มแข่ง แล้วก็ปรับในส่วนตัวการสร้างห้องทดลองเล่นนะผมให้เราเนี่ยสามารถเข้าได้โดยใช้ ไอ ดี ของห้องแล้วผมก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย ปะและไหนๆก็ไหนๆผมที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ลิงทำการเปิดในส่วนของตัวกล่องใหม่ที่เป็นกล่องของตัว type ยี่สิบห้า ใน skin ของตัว cardboard หรือคือ skin ลังกระดาษ อันนี้ก็จะมีตัว type ยี่สิบห้า กับตัว rus 79u ผมซึ่งพี่ลิงก็ได้ทั้งสองอันแล้วนะ ก็เดี๋ยวพี่ลิงจะมารีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันว่าสอง skin ของอันนี้เนี่ยปืนกระบอกนี้จะเป็นรูปแบบไหนกันนั่นเอง มาเริ่มกับปืนแรกเลยผมกับ rus เจ็ดเก้า ยู ลักษณะของโมเดลของตัวปืนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวกระดาษแข็งที่เอามาต่อกันเป็นตัวปืนนะผมเฮ้ยต้องบอกว่าโมเดลเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดพอสมควรเลยนะ ลักษณะของตัวกล้อง scope ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ถือว่าเป็น scope ที่ไม่บางมากดูค่อนข้างง่ายอยู่ผมการยิงของ อาร์ ยู เอส เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นปืนที่ meta นี้เนี่ยคนค่อนข้างนิยมใช้เยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าสะสมนะสำหรับคนที่ชื่นชอบในปืนกระบอกนี้นะ และก็บอกต่อมาผมกับปืน type ยี่สิบห้า อันนี้ต้องบอกเลยว่าโมเดลของตัวปืน skin ลังกระดาษเนี่ยค่อนข้างออกแบบมาได้ดีผมไม่ว่าจะเป็นแสงเงาแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ scope ของตัวปืนนะผมอืมก็เหมือนกับตัว type ยี่สิบห้า ปกตินะแต่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ scope เนี่ยจะมีสีฟ้าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะทำให้เราโฟกัสเป้าหมายได้ง่ายขึ้นกว่าสีดำล้วนนะก็เป็นความชอบของแต่ละคนนั่นเองนะโดยรวมเนี่ยปืน type ยี่สิบห้าใน skin นี้ก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยงามนั่นเองนะใครที่ชื่นชอบเป็นสายสะสมเนี่ยก็แน่นอนว่าสามารถจัดกันมาได้นะ ปะเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปลุย gameplay ในการเล่นปืนกระดาษกันดีกว่า ผมก็จะเอาตัว rus 79u มาเล่นนะ หลายคนเนี่ยชอบถามพี่ลิงครับว่าเอ้ยพี่ลิงครับทำไมช่วงนี้คนส่วนใหญ่ถึงเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ scope ให้กับปืนนะผมก็ต้องบอกว่า meta ในช่วงนี้ผม ในการใช้งานปืนที่เป็นระยะใกล้ถึงระยะกลางเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเริ่มถอด scope กันหมดเลยนะจากที่พี่ลิงสังเกตนะผม สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าการถอด scope มันทำให้เราเนี่ยสามารถคุมเป้าได้ง่าย แล้วก็เร็วกว่าการใส่ scope ในบางจังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการยิงระยะใกล้ระยะกลาง ปืนส่วนใหญ่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปืน เอ อาร์ หรือว่าปืน เอส เอ็ม จี เนี่ยก็จะถอดหมดยกเว้น ในกรณีอย่างเดียวผมก็คือเป็นปืนที่เล่นเป็นสายแคมป์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสายแคมป์ครับผม การที่เราจะยิงให้แม่นยำในระยะไกลได้เนี่ยมันจำเป็นต้องพึ่งในส่วนของตัว scope อยู่ดีไงถ้าเกิดว่าเราถอด scope ไปเนี่ยระยะไกลมันจะค่อนข้างที่จะเล็งยากมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นการใส่ scope เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับกรณีที่เราเนี่ยต้องการเน้นในการยิงระยะไกลในส่วนนี้นะจากการปรับล่าสุดมาผม ตามรถไปเลยเอ้ยไอ้รถช็อคเนี่ยคือแบบ patch หน้าพี่ลิงบอกได้เลยว่ามันโหดจัดนะ เพราะมันจะสามารถ stun ได้ทีละสองคนผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ย stun ทีละคนมันก็ดีมากอยู่แล้วนะ พอมัน stun สองคนปุ๊บมันยิ่งดีกว่าเดิม <laughs> อันเนี้ย อันเนี้ยยังไงโอเคมีคนเข้ามาครับผม ปรับ อู้อื้อหือเพื่อนล้าต่อหน้าต่อตาข้างหลังเพื่อนข้างหลังข้างหลัง เจ๊เอ๋ ยิงทะลุยิงทะลุไม่ตายยิง sniper ดวลหนึ่งหนึ่งวะล่ะโอ้โหกระสุนหมดเอาวิ่งหนีไปด้านนู้นแล้ว วิ่งแต่ละคน เอ เอ็ม ซี งัด <laughs> ยิงนอนยิงนอน อู้ตำรวจตำรวจตำรวจแตกหนึ่ง ช่วงนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยได้ฝึกปืน เอส เอ็ม จี มาเวลายิงปืน เอส เอ็ม จี กับปืนสาย เอ อาร์ นี่ต้องบอกว่าแรงดีดมันต่างกันนะ โอ้โหนี่ยิงไปยิงมากระสุนเหลือแค่สิบเจ็ดนัด อู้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 ไม่ตาย อัด อู้อัดไปเลยหนึ่งที อันนี้ตายแน่นอนโอ้โหเอาจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นด่านเล็กมันก็เหมาะสำหรับการใช้งานพวก เกาะนะแต่พอมันเป็นด่านที่แบบมีพื้นที่ไกลๆอย่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แล้วนะเปลี่ยนปืน โอ้โหกลับมาเป็น เอ เค หนึ่งเจ็ด ซึ่งหลังแตกหรือเปล่าอ่าใช่จริงๆด้วย เอ เค หนึ่งเจ็ด ใน patch นี้เนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้อยู่นะแต่แค่มันอาจจะเล่นยากนิดนึงเท่านั้นนะผม เพราะว่าตัวปืนเนี่ยในการยิงเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะยิงยากนะในระยะไกลผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะใกล้ระยะกลางตัวปืนก็ ก็แตกอย่างนี้เลยครับลืมดูหลัง <laughs> แล้วใครมา เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> วิ่งไป อู้สาดหน้า โอเค อาร์ ยู เอส เนี่ย ผมบอกเลยว่า โอเคอยู่นะ ปืนมันค่อนข้างลั่นเร็วผม damage ก็ไม่ได้แย่ผม แต่เสียอย่างเดียวก็คือ เนื่องด้วยการยิงในตอนนี้ผมที่เป็นปืน meta เนี่ย ต้องบอกว่ามันก็มีปืนหลายกระบอกที่น่าใช้งานมากกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นปืนอย่าง เอ เอ็ม สิบ หรือปืนอย่าง เอช บี อาร์ เอ สาม ซึ่ง patch หน้าก็จะโดน nerf แล้วผม แล้วก็ระยะประชิดเนี่ย ฟาโรมันก็อาจจะมีบทบาทที่ดีกว่าผม หรือถ้าเล่นระยะไกลเนี่ย sniper ก็น่าจะดีกว่า เอ๊ะทำไมตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนสู้กันต่อสี่ต่อห้าแล้วนะเนี่ยในจังหวะนี้ผมเพราะว่ามีคนนิ่งไปแล้วหนึ่งคน เพราะฉะนั้นไม่ไหวแล้ว ปลดเพดาน <laughs> เราต้องเรียกของกำลังเสริมมาช่วยเลยครับผม ส่งมา นี่ supply เปิดมาลุยกันเลยดีกว่า พร้อมจะลุยกันมานานแล้วแต่เพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วล่ะตรงนู้นน่ะ <laughs> ไม่ได้ไปแล้ว เกิดด้านไหนเกิดด้านขวาเพื่อนยิงโอเคยิงตายไปแล้ว นั่นเหรอ อือหือจะยิงเหรอโอ้โหบอกเลยว่า sniper ก็เถอะ sniper ก็เถอะก็ตายครับ <laughs> ไอ้โกไลแอดนี่มันโกงจริงครับผม บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ย ควรจะ nerf มันอีกสักนิดหนึ่งนะ เพราะเนื่องจากว่ามันถึกมันไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าคนใช้โกไลแอดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีพื้นที่กำบังให้ศัตรูยิงยากเนี่ยคือแบบโอ้โห กว่ามันจะตายนี่คือแบบแทบจะเริ่มเกมแล้วก็จบเกมได้เลยนะแถมยิงปืนปกตินี่คือแบบ damage แทบไม่เข้าจะเอามีดมาฟันเหรอไม่ได้ฟันหรอก <laughs> แล้วตกลงเกิดไปด้านไหนหมดเนี่ยด้านหลังก็ไม่มีคนเกิด ด้านหน้าก็ไม่มีคนเกิดเอามาแล้วครับผมเกิดข้างหน้าแตกแตกไม่ไม่แตกระเบิดมาหลบได้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าโดนระเบิดไฟแล้วก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นิดนึงนะ ยิงไปยิงไปเนี่ยคือระยะไกลมันก็แม่นยำกระสุนก็ไม่มีจำกัดคือแบบ มันจะดีเกินไปไหนเนี่ย เสียอย่างเดียวผมก็คือแต้มในการเรียกเนี่ยใช้แปดร้อยแต้มนะแต่ถามว่าเยอะไหมก็ยังน้อยกว่าพวกฮอใหญ่อะไรพวกนี้นะที่ใช้เกือบเกือบพันกว่าอัพ จ้าเอ๋แต่ถ้าเกิดไม่ซูมที่ยิงยากมากเนี่ยคือแบบปืนธรรมดานี่แทบยิงไม่ได้เลยนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ปืนแรงๆอย่าง เอส สามสิบหก ครับผม หรือว่าปืน War Machine อะไรพวกนี้เนี่ย ทำลายโกลแอดไม่ได้เลยนะ สองตัวสุดท้าย ยิงไกลยิงไกลกดยิงไกลกดยิงไกลกด รู้ตัวหลบไปแล้ว <laughs> กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยยิงยิงเราก็ยิงทะลุได้นะครับยิงกดไปหนึ่งทีไม่ตายบุกเลยดีกว่า ยิงทะลุยิงทะลุโอ้โหเพื่อนให้เพื่อนจัดการไปแล้วกันผมสำหรับตัวสุดท้ายตรงนี้ด้านซ้ายก็มาแต่ว่า ยิงไม่ทัน ก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงนี้นั่นเองครับ แต่บอกเลยว่าช่วงนี้ผมซอง บี วาย สิบห้า เนี่ยนิยมใช้กันเยอะมาก ทั้งในการเล่นโหมด rank ระดับสูงๆแล้วก็โหมดระดับปานกลางนี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างนิยมมากๆนะและเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาและชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ